ครับผม นี่นะครับ อภินันทนาการจากร้านยืนซีฟู้ดครับ น้องโดมนะครับ น้องโดมน้องเถ้าแก่ครับ โอ้ กุ้งแม่น้ำ ตัวโตๆโอ้โหนี่นะครับ ตัวใหญ่มาก วันนี้ผมไปย่างมาเองกับมือเลยนะครับ โอ้โห สองกล่องใหญ่ๆสองกล่องใหญ่ๆ สองกล่องใหญ่ๆเอามาวันนี้ ประมาณ2 กิโลครับเอามาวันนี้ <coughs> เดี๋ยวจะมาแกะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอ้โหกุ้งสดๆมัน นี่ครับ โอ้โห โอ้โหนี่ครับมันเยิ้ม
ข้าวผัดทะเล
ส่วนอันนี้ก็ ข้าวผัดทะเลนะครับกล่องใหญ่ กล่องนี้กิน2 คนนะครับแต่ไม่รู้ว่ากินหมดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเยอะมาก นี่ครับโอ้โหมัน โอ้โหส่วนหัว น้ำจิ้มโอ้โห น้ำจิ้มนี่ ผมบอกได้เลย อร่อยมาก หวานเค็มเปรี้ยว เท่าที่ผมเคยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดมา นี่ครับมัน โอ้กุ้งสดๆครับผมตักออกจากตู้มานะครับวันนี้ ผมได้ลงคลิปไปทีหนึ่งแล้ว เมื่อตอนกลางวัน นี่ครับ มันมาก เนื้อแน่น กุ้งตัวใหญ่ นะ กุ้งตัวใหญ่มาก
เอาขอบคุณน้องโดม
ต้องขอขอบคุณ น้องโดมนะครับน้องชายเถ้าแก่นะครับ บริษัทไฮบริดเฟอร์นิเจอร์ ที่ พาไปเยี่ยมญาตินะครับซึ่งน่าจะเป็นยายของน้องเขานะครับทีนี้เขาก็พาไปเอา ไปย่างเองกับมือเลยนะครับโอ้โหคุณยายเขาก็ใจดีมาก เขาบอกว่า จะกินเท่าไหร่ก็เอาไปเลย ผมก็เลยไปตัก เอาอยู่ในตู้มาเลยนะครับ นี่ครับ น้ำจิ้มโอ้โหน้ำจิ้มของเขานี่บอกเลยนะครับว่าอร่อยมาก นี่ครับ นี่ครับ ฉ่ำๆครับ ฉ่ำๆ ตั้ง โอ้โห 2 กิโลครับ โอ้โห นี่ครับ <laughs> กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำ ของฝากจากชะอำ อภินันทนาการจากร้านยืนซีฟู้ดครับผม กุ้งตัวโตๆ พี่น้อง เพื่อนๆ แกะ เดี๋ยวแกะให้ดูครับ แกะให้ดู กุ้งสดๆ ตัวเป็นๆ ตักออกจากตู้มา ย่างเองกับมือนะครับ ดูครับ โอ้ อร่อย เอาอย่างนี้ อ่ะ แกะ แกะ นี่ นี่ครับ นี่ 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 โอ้โห นี่ครับ นี่ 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 ผมย่างเองครับ วันนี้ สองคนแฟนครับ ช่วยกันย่าง